ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเฮ็ดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางของเลขเนาะครับเนาะที่ เอฟ ซี เพิ่นได้ คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ คือสิแม่น แม่นสูตรนี้บ่เนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะเดี๋ยวพ่อแต้มก็ให้เบิ่ง ครับแม่นสูตรนี้บ่ครับ เอฟ ซี ครับสูตรหนึ่งสองสามนี่เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวพ่อแต้มพามาเฮ็ดเฮ็ดง่ายๆครับ เอฟ ซี ศูนย์นี่เฮ็ดง่ายๆแต่ว่าเลขเดินดี นะครับ ประเภทยี่สิบงวดขึ้นไปนะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นเลข อันมาบนมาล่างนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อแต้มสิเฮ็ดย้อนเบิ่งให้มึง จัก สามสี่งวดเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เฮ็ดง่ายๆหนึ่งดอกบ่ยากครับ เอาพ่อแต้มสิพาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดจักสี่งวดใน เอฟ ซี เนาะเอาตั้งแปดแปดศูนย์นี่เนาะ ล่างออกเก้าสอง เก้าสี่ สี่ สามศูนย์ แปดนะครับเนาะ ล่างออกสามศูนย์ ศูนย์ เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ หกหนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ล่างออกศูนย์เจ็ด ครับนี่กินนี้ เอฟ ซี เฮ็ดง่ายๆเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ของไปเฮ็ดย้อนหลังมันก็ได้เด้อครับเด้อ พ่อแต้มสิพาเฮ็ดเบิ่ง นะครับเนาะเลขสามตัว สามตัวมาได้ สองหนึ่งถึงสองตัวเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ง่ายๆครับ เอฟ ซี อาจจะ นี่นะครับเนาะ แสน นี่ครับ นี่แค่นี้เลย เอฟ ซี บ่ได้หลายบ่ได้มากมายนะครับเนาะ แปดบวกศูนย์ก็ได้แปด แปด เก้า ศูนย์ นี่ครับ เอฟ ซี ไม่แค่นี้ ที่มาได้บนล่างนะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับมาได้บนล่าง วันนี้ เก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สาม สี่ ห้าครับ เฮ็ดง่ายๆแต่ว่าเลขเดินดีครับ เอฟ ซี อันนี้ก็ศูนย์ ศูนย์บวกแปด ศูนย์บวกแปดก็ได้แปดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ แปด เก้า ศูนย์ชนีนะครับเนาะ เอางวดที่จะถึงนี่นะครับเนาะ ศูนย์บวกหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งแม่นบ่ครับที่มาของหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สามแค่นี้ครับ เอฟ ซี ครับ ให้ เอฟ ซี เฮ็ดยอดเมืองหลายๆงวดนะครับได้ เอฟ ซี เด้อเราจะได้รู้ว่า ทางเดินของเลขนะครับเนาะ คืองวดนี้ มันมาศูนย์แปดนำกันเนาะครับเนาะนี่เลขเลขบนนี่ ครับ แต่ว่าศูนย์มันก็ไปล่างคือก็นำกัน นี่ครับเนาะ เอฟ ซี ครับไปได้ทั้งบนทั้งล่าง งวด เนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ งวดนี้ก็มาเข่าล่าง หาเนาะครับเนาะ แต่มาเข่าหลักร้อย ก็บ่เป็นหยังแต่มันก็ยังเข่าล่างเป็นนั่นอยู่เนาะครับเนาะ ครับล่าสุดที่ผ่านมานี่ ครับ ศูนย์ก็ว่าถือว่าไปทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เก้าตัวนี้ไปหลักร้อยก็สร้างมัน ครับ นี่ครับล่าสุดที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะครับเนาะหนึ่งสองสามนี่ ครับ แต่ว่า เอฟ ซี ก็เคยเห็นสูตรหลายสูตรของพ่อแต้มเนาะที่พ่อแต้มมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ หนึ่งสอง นี่ ส่วนกันหลายอยู่ หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองนี่ นะครับเนาะเอาไปประเมินเท่ากัน นะครับเนาะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ เอฟ ซี เอาวิเคราะห์เอาเนาะครับเนาะ ครับ มานี่มือนี้พ่อแต้มก็สิมีของดีมาฝาก เอฟ ซี อีกเนาะครับเนาะ พ่อแต้มได้ขึ้นไป ไปไกลอยู่มือนี้ ครับไปหาครูบาอาจารย์ที่ดังๆล่ะ แต่ว่า เพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่า ตัวเลขแนวทางเพิ่นนี่พ่อแต้มรู้อยู่ ครับ แต่ว่าเลขเพิ่นมันดังหลายเพิ่นก็เลยบ่บ่ให้ออกชื่อออกนามเนาะครับเนาะ นี่พ่อแต้มได้มาแล้วพ่อแต้มก็สิเอาให้เบิ่งเลย นี่นะครับ เอฟ ซี เบิ่งดูครับ นี่ พ่อแต้มฟ้าวมาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวฟ้าวไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะซื้อลอตเตอรี่ นี่ครับ เอฟ ซี เบิ่งไว้เด้อครับแล้วจดไว้ได้อนี่ฟ้าวไปซื้อเลยครับนี่ ครับแต่เพิ่นเลขเพิ่นเป็นเลขตัวกลับซื่อๆนี่เลขสามตัวมีครับ เอฟ ซี เลขสามตัวนี่ มันมีเลขตัวเดียวนี่ครับ เอฟ ซี สังเกตเบิ่งได้ครับเด้อมีสามเจ็ดเจ็ดสามเท่านั้น แต่ว่าหลักร้อยมันสิมีหกกับสอง สังเกต นะครับเนาะเพิ่นสิให้กลับพร้อมนะ สามเจ็ดเจ็ดสาม ก็เอาสองกับหกมาใส่หลักร้อย นี่ครับ เอา เอฟ ซี แคปแคปไว้เบิ่งครับแคปไว้เบิ่งครับ เอฟ ซี เอา แคปไว้เบิ่ง ครูบาอาจารย์นี่มีชื่อเสียงครับผมผมรู้อยู่ ผมฝากคุณไปมื้อนี้ฝากมาฝาก เอฟ ซี ยันบ่ทันสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะซื้อลอตเตอรี่ บัดนี้มันมีข้อสังเกตครับ เอฟ ซี เดี๋ยว พ่อแต้มจะเอาให้เบิ่ง พ่อแต้มสิเอามาประเมินใส่กับของพ่อแต้ม สังเกตครับ เนี่ยเห็นบ่ที่พ่อแต้มเน้นไว้เห็นบ่ครับนี่ เอฟ ซี แปดศูนย์แปดหนึ่งเห็นบ่ ครับแต่ว่าเลขพ่อแต้มนี่ อันนี้คือมันเป็นเลขบน แต่พ่อแต้มได้เว้าอยู่เนาะคันเนาะคลิปก่อนว่า ให้ให้กันล่างนำเนี่ย เลขตัวนี้ แต่ว่าเลขพ่อแต้มนี่ตรงๆครับบ่ต้องกลับ ครับ เนี่ยพ่อแต้มเน้นให้แปดศูนย์กับแปดหนึ่งเนี่ยเลข แต่ว่าก็ให้ กันล่างกันบนนำครับเลขมันมันสับสนคือเลขคืองวดก่อนเนาะ เอฟ ซี ก็เข้าใจเนาะศูนย์นี่มาทั้งบนทั้งล่าง คืองวดนี้คือพ่อแต้มมอยฟังกันน่ะ เออ แปดกับเก้านี่บนกับแปดกับเก้าล่างกับแปดกับเก้าอยู่นี่ มันเลยเฮ็ดให้เราสับสน ฉะนั้นเรากันไว้ เอฟ ซี กันไว้นี่เห็นมาตรงกันกับเลขอาจารย์นี่เห็นบ่ครับนี่ ศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะครับ เฝ้าจัดเลยครับ เอฟ ซี ไปซื้อลอตเตอรี่ กินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนี่มันสิเบิดก่อน นะครับเนาะซื้อลอตเตอรี่ไว้ ก็เลขสามตัวนั่นก็ เป็นจังไดครับมักบ่ครับ เอฟ ซี มักกะจัดเด้อครับเด้อมักกะจัดขัดกะพันเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็บ่รู้คือกันพ่อแต้มฟ้าวไปเอามา ฝาก เอฟ ซี ย่านลอตเตอรี่เบิดก่อน เนาะครับ เดี๋ยวคันเข้างวดนี้เดี๋ยวงวดหน้านี่พ่อแต้มสิขึ้นไป ติดตามมาอีกนี่เรียกอาจารย์นี่ ครับ คันเอ้ยซื้อไอ้น้ำไปเอฟ ผมพ่อแต้มเชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆคนรู้จักซื้อมัน เพิ่นดังกันแล้วกันนะครับ ครับดัง ได้แต่ตัวเลขมานะครับเนาะฝ่าวมานี่นะครับมา เอฟ ซี เบิ่งนี่แหละครับ มันผิดแต่ว่าเพิ่นให้ล่าง แต่ว่าของพ่อแต้มนี่เป็นบน เออ เอามีเคาะเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อครับ แต่ว่าพ่อแต้มก็ได้เตือนอยู่ดอกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มเขาย้ำอีกนี่บ่ได้ว่าให้กัดล่างนำเนาะใครติดตามพ่อแต้มก็สิได้ยินพ่อแต้มเว้าอยู่ดอกนะครับเนาะผมพ่อแต้มนี่ย่านย่านนี่ย่านเลขนี่มันสิมาทั้งบนทั้งล่างละตัวใดตัวหนึ่งนี่เลขมันสิมาหลักเดียวคืองวดที่ผ่านมาหลายหลายงวดแล้วครับเลขตัวเดียวมาสองหลักนี่นะครับ เอฟ ซี เนาะท่านั้นแล้วอันนี้ก็อย่าไปพลาดมันเลยครับ เอฟ ซี นี่เรียกพ่อแต้มนี่ซุ่มนี่จัดมักตัวเลขเอาไว้นี่นะครับแต่ว่าพ่อแต้มให้ล่างเลขซุ่มนี่ครับแต่ว่าตัวนี้พ่อแต้มให้บนแล้วเลขอาจารย์นี้มาเป็นเป็นล่างบันนี่เอา <laughs> พ่อแต้มก็จะเอาใน เอฟ ซี ก็วิเคราะห์ได้ครับเด้อพ่อแต้มนี่ก็เป็น สื่อกลางเนาะครับเนาะไปซอกไปหามาฝากตอน เอฟ ซี นะครับเนาะพ่อแต้มอยากให้ เอฟ ซี ถือถือเนาะครับเนาะมีคน เอฟ ซี เพิ่นส่งไลน์ส่งนั้นมาหาพ่อแต้มอยู่อยากถือเลขถือเบอร์ว่าซั่นเอาอยากถือก็ลองมึงครับนี่เออลองมึงอย่าหลายเนาะครับเนาะครับเพราะว่ามันก็ตัวเลขมันก็บ่แน่นอนเนาะครับเนาะอืมคันถือก็ดีไปคันบ่ถือเข้าก็เสียเงินเสียทองแม่นบ่ครับ เอฟ ซี เนาะซื้อเป็นพ่อตามเจ้าของมักนั่นล่ะเลขสามตัวนี้ก็พิจารณาเบิ่งครับ เอฟ ซี เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มแหน่เด้อครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับผู้เขามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะมีแนวใดดีๆนี่แนวใดเด็ดๆพ่อแต้มก็สิไปหาไปซอกมาให้มาฝากเนาะครับเนาะครับจัดเลยครับพ่อแต้มนี่มักน้ำแล้วนี่มักแล้วนี่เลขสี่ตัวนี่อืมจะเป็นล่างเป็นบนก็สร้างมั่นครับกันไว้ครับเอาแคปไว้ เอฟ ซี ครับเอาพ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะครับขอให้ เอฟ ซี ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อครับ เอฟ ซี เอามาเบิ่งอีกก่อนครับถึงรางวัลที่หนึ่งกันเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับพ่อแต้มก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเนาะครับเนาะครับเอามีหยังก็คอยส่งไลน์ส่งคอมเมนต์มาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ